จากการศึกษาภูมิปัญญาไทยด้านการถนอมอาหารโดยการหมักมาแต่โบราณนั้นทำให้ทีมวิจัยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค้นพบสารชนิดหนึ่งซึ่งได้จากการหมักข้าวไทยพันธุ์ดีที่สามารถลดไขมันหรือคอเลสเตอรอลในเลือดอย่างได้ผลด้วยวิธีง่ายๆโดยอาศัยเชื้อที่มีชื่อว่า Monascus purpureus ผสมในข้าวเจ้าที่ผ่านการนึ่งแล้วและหมักทิ้งไว้ประมาณสองอาทิตย์จนกระทั่งได้สารที่เรียกกันว่าโมนาโคลินเค
จากการที่เราสังเคราะห์สารโมนาโคลีนเสร็จแล้ว ข้าวที่เรานึ่งไว้จะเปลี่ยนเป็นสีแดง สารสำคัญในนี้เราเรียกว่าสารโมนาโคลินเคจะเป็นลักษณะเป็นข้าวแดงแปรรูป ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า red yeast rice ซึ่งสารตัวนี้จะให้คุณค่าทางอาหารและสามารถลดคอเลสเตอรอลได้
โมนาโคลินเคจากภูมิปัญญาไทยจะมีประสิทธิภาพเทียบเท่ายาลดสารคอเลสเตอรอลหลายๆชนิดในท้องตลาดหรือไม่ติดตามได้ในตอนต่อไปครับ